สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่น 499 นะคะ เมื่อกดจากไอคอนแอปเข้ามาแล้ว มาที่หน้าแรกเนี่ยจะมีหน้านี้นะคะ จะมีชวนเพื่อนช็อป 499 หมดเขตวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อดีของการได้เป็น Youpiker ก็คือเมื่อเราช็อปสินค้าเนี่ยเราจะได้เงินคืนนะคะ แล้วก็ถ้าเราแชร์ต่อให้เพื่อนช็อปเราก็จะได้ค่าคอมเนี่ย ตัวอย่างเช่น ถ้ามีเพื่อนซื้อเก้าอี้พลาสติกตัวนี้ในราคา 849 บาท เราก็จะได้ค่าคอม 276 บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเลือกช็อปสินค้าได้ ในนี้ก็จะมีหลากหลาย มีหมวดหมู่มากมายนะคะ ตัวอย่างเช่นสินค้าแฟชั่น เครื่องสำอาง สินค้าบำรุงผิวต่างๆนะคะ เป็นความงาม เป็นของใช้ในบ้าน สายความงาม แฟชั่นนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า แบบนี้ มาเลือกช็อปกันได้เลย มีของเล่นเด็ก ของใช้แม่และเด็ก ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะคะ เป็นตัวไฟโซลาร์เซลล์ หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถโหลดแอป Youpik นะคะ แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เนี่ย Youpiker คือ Youpik คืออะไร มาเป็น Youpiker กันเถอะ แชร์สินค้ายังไงได้ค่าคอมมิชชั่นตรงไหนนะคะ มีทิปสินค้ายังไงบ้าง แล้วก็เป็น KOL ใครๆก็เป็นได้ มีผู้ช่วยสอนนะคะ เป็น buddy แล้วก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ใน Youpik Academy สนใจโหลดแอป Youpik YOUPIK ใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะคะ ใส่รหัสคำเชิญ 168891 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ